Familiar. Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีมิตรรักแฟน IT ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ 5 อันดับมือถือราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ ราคาไม่เกิน 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้สเปคจะแรงไหม จะคุ้มหรือเปล่าสำหรับปี 2025 นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับที่ 5 ครับ HMD Aura 2 นะครับ ก็จะเป็นมือถือทางฝั่งของแบรนด์ HMD หรือว่าแบรนด์ Nokia นั่นเองนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาน่าสนใจนะครับ อยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็งบ 2,000 ตัวนี้มีทอนนะครับ แต่ก็ในเรื่องของตัวการดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคถ้าถามว่าแรงมากไหมนะครับ ก็ต้องตอบตามตรงนะครับว่าไม่ถึงขั้นแรงนะครับ แต่ก็สามารถเล่นพวก LINE Facebook ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้แอปธนาคาร K Plus หรือว่ากรุงไทยได้เลยนะครับ ใครที่ต้องการเอาไปเป็นเครื่องสำรองนะครับ หรือเครื่องหลักก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว HMD Aura 2 นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.52 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus นั่นเองนะครับ ส่วน Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน14 จะเป็น Gold Edition นะครับ CPU จะเป็นตัว Unisoc SC9863A นะครับ ความเร็วที่ 1.6 GHz นะครับ ในความจำรุ่นนี้จะให้แรมมาที่ 4 GB ROM 128 GB มาให้เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังจะมาพร้อมกับเลนส์เดียวครับ ก็คือ 13 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ส่วนอัตราการชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 4 ครับ POCO C71 นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ และก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยรุ่นนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสเปคเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างคุ้มกับราคามากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการมือถืองบ 2,000 บาทนะครับ แต่ว่าจะเอาไปเล่นเกมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับ เพราะว่าตัวสเปคเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเทียบกับในเรื่องของราคานั่นเองนะครับ ส่วนการดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามมากๆเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเกินราคาไปเยอะเหมือนกันครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.88 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มาให้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ส่วน Android เนี่ยก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 ด้วยนะครับ CPU รุ่นนี้จะใช้เป็นตัว Unisoc T7250 ครับ ความเร็วอยู่ที่ 1.8 GHz นะครับ มีความจำ RAM จะให้มาที่3 GB ROM อยู่ที่ 64 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังจะให้มาที่ 2 เลนส์นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล บวกเลนส์ AI อีก 1 เลนส์นะครับ f อยู่ที่ 1.8 ครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 15 วัตต์ด้วยนะครับ ราคานะครับตัวนี้ก็ 1,990 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 3 ครับ Tecno Spark Go 1s นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับ ในงบที่ไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมว่าเป็นรุ่นที่ถือว่าขายดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของราคาที่จริงเนี่ยอาจจะเกินงบที่ตั้งไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,090 บาทนะครับ ก็คือเกินงบมา 90 บาทนั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องของสเปคเนี่ยถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับ จะเอาไป ดูในเรื่องของคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆเหมือนกันครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้ description นี้เหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชัน14 นั่นเองครับ CPU ตัวนี้จะใช้เป็นตัว Helio G50 นะครับ ความเร็วที่ 2.2 GHz ครับ มีความจำ RAM ให้มา3 GB ROM 64 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ 1 เลนส์เท่านั้นนะครับ ก็คือ 13 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอสูงสุดก็จะอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 15 วัตต์ครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็เกินงบไป 90 บาทนะครับ อยู่ที่ 2,090 บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 2 ครับ Infinix Smart 10 นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มากๆนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ ก็คือราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนั่นเองนะครับ คือราคานี้ถ้าถามว่าสเปคเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องตอบว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็สเปคตัวนี้นะครับก็จะให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวจอภาพนะครับ ในเรื่องของตัวกล้อง แล้วก็ในเรื่องของ CPU ด้วยนะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีวางขายแล้วนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสวยด้วยนะครับในราคานี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ห้ามพลาดนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ด้วยนะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 แล้วนั่นเองนะครับ CPU นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Unisoc T7250 นะครับ ความเร็วที่ 1.8 GHz ครับ ในความจำนะครับจะให้ RAM มาที่3 GB ROM 64 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 2K ที่ 30 เฟรมเลยสำหรับวิดีโอกล้องหลังนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดก็อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ถ่าย 2K ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จอยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเองครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 1,999 บาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 1 ครับ Xiaomi Redmi A5 นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่เหมือนกันที่ถือว่าน่าสนใจจากแบรนด์ของ Xiaomi นะครับ รุ่นนี้ถ้าพูดกันในเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะเกินงบไปค่อนข้างนิดหนึ่งนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณสัก 2,290 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาก็น่าจะลดลงมาแล้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ 2,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าถามว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยก็เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับในงบ 2,000 บาทเนี่ยสเปคคือไม่ต่างกันเยอะมากนะครับ ส่วนตัวนี้จุดเด่นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวจอภาพด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็กล้องเอ่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับ ส่วน CPU ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกับรุ่นก่อนๆเลยนะครับ ก็คือจะใช้เป็นตัวของ Unisoc T7250 นะครับ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยเลยนะครับ ส่วนข้อติเนี่ยผมจะมีแค่ข้อเดียวคือในเรื่องของจอถ้าเกิดว่าเป็นจอแบบเจาะรูเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมว่าเจาะรูเนี่ยน่าจะทันสมัยกว่านั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับ Xiaomi Redmi A5 รุ่นใหม่รุ่นนี้ครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 6.88 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ IPS LCD อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 มาให้นะครับ CPU นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ Unisoc T7250 ครับความเร็วที่ 1.8 GHz นั่นเองนะครับหน่วยความจำนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ย RAM จะให้มาที่3 GB ROM 64 GB นั่นเองนะครับส่วนกล้องหลังจะมาพร้อมกับ 2 เลนส์นะครับก็คือ 32 ล้านพิกเซลบวกเลนส์ AI อีก 1 เลนส์นะครับ f เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 2.0 นะครับส่วนการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาที่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ การชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 2,290 บาทนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเสียงนะครับรูปภาพหรือว่าในเรื่องของ ข้อมูลนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ในเรื่องของตัวคลิปเนี่ยนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดมากนักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ